ไหม น้องดินกลัวไหม
ทำไม
กลัวไหมอย่าไปใกล้นะ เออเบยเบยนั่งท่าเดียวกันเขาอ่ะเว้ย ไทยชัด
มันจะม
ๆฮะแม่ใส่หมวกไง น้องนี่ใส่หมวกกับแม่เหรอ ใส่ไหมใส่กับแม่ไหม ใส่หมวกกับแม่ไหม ยังไม่อาบน้ำเลยนะเราอ่ะ ยังไม่อาบน้ำเลยมิสเตอร์ดีนยังไม่อาบน้ำเลย ไหน bye bye ดิ bye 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 กัน bye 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 ให้กล้องก่อน นี่บอกทำไมต้อง bye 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 ทำไม bye bye โอ้โอ้ทำไมมันมาใกล้เราจังเลย
นี่คือ
อย่าไปใกล้
จะไปจุดไทยอย่าง กระดอกกระเดียว ไทยหลายๆ คน
ไทยระเบิดเถิดเทิงไทยระเบิด
ถ่ายวิดีโอ
เอียวริโอ
มิสเตอร์ลีหน้าเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หายเดี๋ยวก็เป็นเดี๋ยวก็หาย มิสเตอร์ดีนล่ะลูก มิสเตอร์ดีนนี่หล่อตลอดกาล
คนรูปหล่อนะน้องดินเนาะ
ก้อยเนื้อก้อยเนื้อ มาเฝ้าพ่อม กินไหม เอากินเหนียว นี่กินเหนียว แม่ลี ก็เป็นสิวไม่เลิกเลยเป็นผื่นไม่เลิกเลยใช่ไหมลูก เป็นผื่นไม่เลิกเลย เดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นเดี๋ยวหายเดี๋ยวเป็นน้อยเดี๋ยวเป็นมากอยู่นั่นน่ะ จะ2 เดือนแล้วยังไม่หายเลย ใช่ไหมลูก ทำไมกินนมแล้วอึดอัดเหรอกินนมแล้วพุงป่อง พุงป่องแล้วอึดอัด พุงป่องแล้วอึดอัดใช่ไหมมือแม่เหี่ยวแล้วบ่งบอกว่าแม่แก่แล้ว บ่งบอกว่าแม่แก่แล้วนะ น่าสงสารจังเลย หัวก็เป็นอะไรก็ไม่รู้ เป็นโรคผิวหนังตลอดเลย ทำไมพี่ดีนไม่เป็นนะลูกแล้วทำไมหนูเป็นทุกอย่างเลยอะ เป็นทุกอย่างเลยหน้าก็เป็นหัวก็เป็นใช่ไหม โอเคโอเคนะแม่อุ้มแม่อุ้มแม่ถ่ายเสร็จละแม่ถ่ายเสร็จละ
มือมัน รถแทรกเตอร์ แทรกเตอร์ ป้าป่า แทรกเตอร์ป้าป่า แทรกเตอร์ป้าป่า เคยเห็นไหม
สนใจรถ
รถอะไรเป็นงั้นวะ รถเคนรถเคน รถเคนจับอ้อย ไหมน้องนี่เคยเห็นไหม